สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ ReachInnerSelf Program ค่ะ เป็นห้องเรียนแห่งการเรียนรู้ในการที่จะทำให้ทุกท่านเข้าใจตัวเองเพิ่มมากขึ้น ถ้าติดตามครูอ้อเป็นประจำนะคะ ต้องขอขอบคุณหลาย ๆ ท่านค่ะ ที่ส่งข้อมูลมาให้ครูอ้อช่วยทำ ReachInnerSelf ให้นะคะ วันนี้ถึงคิวของคุณน้ำฝนแล้วค่ะ ครูอ้อเอ่อขออนุญาตให้เห็นภาพรวมเลยนะคะ เนื่องจากว่าได้ส่งข้อมูลมาหลายชุด ครูอ้อขอวิเคราะห์แล้วก็ขอพูดในภาพรวมเลยทีเดียวนะคะ จากข้อมูลจากชุดข้อมูลที่ให้มานะคะ มันจะสะท้อนถึงความเป็นคนฉลาด ความเป็นคนเก่ง ความเป็นคนเอ่อที่เรียกว่าสามารถที่จัดระบบจัดระเบียบอะไรต่างๆ ได้ดีนะคะ เป็นคนที่จิตใจเข้มแข็ง เหมือนกับเป็นคนที่มีแบบ strong inner นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ค่อยหวั่นไหวอะไรมากนักนะคะ กับกับเรื่องราวกับเหตุการณ์ต่างๆ ที่ที่มันจะเกิดขึ้นในชีวิตไม่ว่าจะร้ายหรือดีนะคะ เรียกว่าเป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งเป็นคนที่จิตใจดีงาม เพราะว่าเป็นคนที่เน้นเลยนะคะว่า inner เป็นคนที่มีความสุขกับการที่ support กับการที่ได้สนับสนุนคนค่ะ จะเป็นคนที่มีความสุขลึกๆแบบนี้ แล้วเป็นคนไม่ได้โลภโมโทสัน เป็นคนที่มีความพึงพอใจในตัวเอง พึงพอใจในความที่เป็นตัวของตัวเองแบบนี้แล้ว พึงพอใจในชีวิตแบบนี้แล้ว เพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้ไม่ได้โลภโมโทสันอะไรนะคะ ก็จะทำงานหรือใช้ชีวิตบนความสมดุลแล้วก็มีความสุขค่ะเป็นคนที่ มีความเขาเรียกว่าไม่ชอบความขัดแย้งในทุกรูปแบบนะคะ เรียกว่าไม่ไม่ชอบนะคะ แล้วก็จุดเด่นมากๆจุดหนึ่งเลยนะคะ ก็คือเป็นคนที่สามารถที่จะเปลี่ยนปัญหานะคะ ให้มันกลายเป็นเหมือนเราเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งการเจริญเติบโตนะคะ เรียกว่าเปลี่ยนปัญหาให้เป็นปัญญานะคะ อันนี้เชี่ยวชาญทางด้านนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นจุดเป็นข้อดีเลยค่ะ คนที่จะเติบโตได้ก็คือ ก็สามารถที่จะเรียนรู้ที่จะเข้าใจปัญหาและแก้ปัญหา แล้วก็เปลี่ยนให้มันเป็นปัญญาได้ค่ะ อันนี้เจ๋งมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เด่นมากเรื่องความสมดุล เพราะฉะนั้นถ้าดูภาพลักษณะของลำต้นของต้นไม้เนี่ยค่ะ ก็จะวาดได้ได้พอดีสวยงาม เน้นนะคะ เก่งมากเรื่องความสมดุล เป็นคนที่มี เอ คิว ดี นะคะ Adversity Quotient ก็คือความสามารถในการที่จะอึดอดทนพิชิตกับปัญหาคนอื่นเขาทนไม่ได้ แต่คุณสามารถทนได้ค่ะนะคะ นี่คือข้อดีของคุณน้ำฝนนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่ถ้าถ้าสมมติว่ามันมีเหตุการณ์อะไรที่เรียกว่ามีอยู่ในสถานการณ์ที่เราไม่พึงพอใจเนี่ยก็จะเลี่ยงได้ ไม่อยากจะปะทะอะไรก็จะเลี่ยงได้นะคะ เป็นคนที่มีความสามารถในการที่จะปรับพลังได้ดี อย่างเช่นสมมุติว่า เรากำลังเผชิญกับพลังลบอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะหลีกเลี่ยงที่จะหลีกเลี่ยงที่จะไม่ไม่ไม่เอาตัวเองอะเข้าไปอยู่ใน เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์หรืออยู่ในสภาวะอารมณ์ที่มันมากระทบจิตใจเราแล้วทำให้เรารู้สึกไม่ดีนะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้นะคะ เป็นผู้นำที่สามารถ เขาเรียกว่าเป็นผู้นำที่มีศักยภาพมากๆในยุคสมัยใหม่ค่ะ เพราะหนึ่งเป็นคนที่ชอบสนับสนุนผู้ผู้อื่นนะคะ แล้วก็ทำงานเป็นทีมได้ดี เป็นคนที่มีความฉลาด มีความกระตือรือร้น อันนี้คือคือข้อดีเลย แล้วก็อึดอดทน เป็นนักแก้ปัญหาค่ะ เพราะฉะนั้นอึดอดทนที่จะแก้ปัญหา แล้วก็อยู่กับปัญหาได้ แล้วก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้อย่างแบบทะลุปลุกโปร่ง อันนี้เป็นความสามารถพิเศษนะคะ ซึ่งอันนี้ดีมากค่ะ เป็นคนที่มีความเรียกว่ามีความสมดุล งานกับครอบครัวนะคะ ดูแลไปไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบหนัก มุบ้างานคนคนอื่นภายนอกอาจจะมองว่าเราเป็นคนบ้างานจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่แบ่งแยกระหว่างเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวได้ดีมากทีเดียวค่ะนะคะ ทีนี้ภาพรวมเนี่ยจะเป็นลักษณะของคนที่จัดการได้ดี เป็นคนฉลาด เป็นคนเจ้าปัญญานะคะ แต่ทีนี้มันจะมีจุดหนึ่ง เวลาตอนวาดรูปเนี่ยค่ะ รากของต้นไม้เนี่ยมันจะสะท้อนถึงเอ่อเขาเรียกว่าไอ้รากที่เป็นรัศมีเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงปัญหาทางอารมณ์ค่ะ เพราะฉะนั้นตัวที่จะทำลายความฉลาดความเจ้าปัญญา หรือทำลายสิ่งที่เราทำมานะคะ นั่นคืออารมณ์ทางลบ ซึ่งจริงก็พยายามหลบเลี่ยงอยู่แล้วนะคะ แต่อันเนี้ยต้องพยายาม ฝึกนะคะ บริหารจัดการอารมณ์ นะคะ เวลาช่วงที่เรารู้สึก ติดลบ ช่วงที่เรารู้สึกมีพลังลบๆอยู่ในจิตใจนะคะ แล้วก็พยายามที่จะอย่าสื่อสารกับใครทุกครั้งที่เราโกรธ ถ้ารู้สึกโกรธให้หยุดและหลีกเลี่ยง ทุกรูปแบบนะคะ การสื่อสารทุกรูปแบบก็จะต้องไม่สื่อสารค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการพูดหรือว่าทาง ทางโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ งดการสื่อสารเมื่อเรารู้สึกทางลบค่ะ ซึ่งตรงนี้มันจำเป็นมากๆนะคะ ไม่อย่างนั้นไอ้ความอารมณ์ทางลบมันจะทำให้เราไปแสดงพฤติกรรมอะไรที่มันไม่เหมาะสม แล้วบางทีมันทำลายสิ่งที่เราทำมา หรือบางทีมันทำลายความความฉลาดของเราอะค่ะ เหมือนกับเวลาที่เราโมโหวูบเดียวเนี่ยมันทำทำลายทำร้ายชีวิตเรานะคะ ซึ่งซึ่งอันเนี้ยก็ก็ให้ให้พึงระวังนิดนึงนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะเป็นคนที่จริงๆแล้วเป็นคนที่น่ารักนะคะ จะเป็นคนที่มีความเป็นเด็ก ข้อดีของความเป็นเด็กก็คือนอกจากความสดใสแล้วเนี่ย ก็จะเป็นคนที่มักจะกล้าคิดกล้าทำแล้วไม่กลัวอะไรนะคะ ทีนี้ข้อเสียก็คือทำยังไงก็แล้วแต่ค่ะ ที่ที่ให้เด็กคนหนึ่งที่จะทำเนี่ยนะคะ เด็กคนนี้ค่ะ ก็จะต้องเรียกว่าเขาเรียกว่า มีเหตุมีผลและมีความรอบคอบค่ะ ตรงนี้คือสิ่งที่ที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เอาละ ก็ประมาณนี้ค่ะนะคะ ไม่ทราบว่าจะตรงไหมนะคะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะ คุณน้ำฝน ขอให้โชคดี แล้วก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำนะคะ สวัสดีค่ะ